วิธีการเขี่ยสิ่งแปลกปลอมออกจากตา ถามชื่อผู้ป่วยและตาข้างที่มีอาการระคายเคือง แนะนำตัวและอธิบายหัตถการที่จะทำกับผู้ป่วย ใช้ไฟฉายส่องดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่บริเวณใด หลังจากนั้นน้องๆพลิกเปลือกตาดูนะคะ ว่ามีสิ่งแปลกปลอมด้านในเปลือกตาด้วยหรือไม่ หยอดยาชา Tetracaine Eye Drop หนึ่งถึงสอง หยด แล้วก็รอยาชาออกฤทธิ์ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงาย แล้วเราก็ใส่ Eyelid Speculum หลังจากนั้นใช้ไม้พันสำลีเปียก ลองเช็ดสิ่งแปลกปลอมออกจากตาดูก่อน ไม้พันสำลีเปียกทำได้โดยการหยด Tetracaine Eye Drop Polyop Eye Drop หรือ Normal Saline Solution ลงบนไม้พันสำลีก็ได้ หากลองเช็ดแล้วสิ่งแปลกปลอมยังไม่หลุด ให้ใช้เข็มเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ยาวครึ่งนิ้ว ต่อกับ Syringe สาม ซีซี เพื่อเขี่ยสิ่งแปลกปลอมอีกรอบโดยการวางมือในแนวนอนให้เข็มขนานกับ cornea และหันปลายเข็มให้ bevel up สะกิดเบาๆจนสิ่งแปลกปลอมหลุดออก หลังจากนั้นใช้ไม้พันสำลีเปียกเช็ดสิ่งแปลกปลอมออกจากตา หยอดยาฆ่าเชื้อเช่น Polyop Eye Drop หนึ่งถึงสอง หยด ไม่ต้องปิดตาผู้ป่วยนะคะ แล้วอย่าลืมแนะนำให้ผู้ป่วยมาติดตามอาการในวันรุ่งขึ้น และหยอดยาฆ่าเชื้อ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ